สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยวันพ่อแห่งชาติ วันชาติ สาระที่เด็กๆควรรู้นะคะ คือ 1. ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันพ่อ วันชาติ 2. สัญลักษณ์วันพ่อ 3. ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. กิจกรรมที่ทำในวันพ่อและ 5. การตอบแทนพระคุณพ่อค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการตอบแทนพระคุณพ่อ พ่อนะคะเป็นบุคคลที่ทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวและคอยดูแลเรานะคะ อีกทั้งยังคอยอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ให้ความรักความอบอุ่นแก่เรา แล้วเราจะมีวิธีตอบแทนพระคุณพ่ออย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ การตอบแทนพระคุณพ่อข้อแรกเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำได้และทำได้ดีเลยด้วย คือการที่เราตั้งใจเรียนหนังสือ ตอนนี้นะคะเราเป็นเด็กนักเรียนหน้าที่ของเรานะคะ คือเรียนหนังสือ ดังนั้นเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แค่นี้คุณพ่อก็มีความสุขแล้วค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ เวลาคุณพ่อคุณแม่นะคะ กล่าวตักเตือนหรือว่าสั่งสอนอะไร เราจะต้องเชื่อฟังและทำตามด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระงานของคุณพ่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ เราก็ช่วยเหลือท่านได้นะคะ คุณพ่อจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป การตอบแทนพระคุณพ่อข้อต่อไปนะคะ เลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่ชรา แน่นอนนะคะว่าอนาคตต่อไป ท่านก็ย่อมแก่ลง ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงดูไม่ให้ท่านลำบากนะคะ ข้อต่อไปนะคะ หากคุณพ่อเกิดอาการเจ็บป่วย หรือไม่สบาย เราก็ต้องคอยดูแล หรือว่าพาท่านไปหาหมอนะคะ และการตอบแทนพระคุณพ่ออีกหนึ่งข้อนะคะ คือเราต้องเอาใจใส่ และมอบความรักให้แก่คุณพ่อค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นในการตอบแทนพระคุณพ่อ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ที่สามารถตอบแทนได้ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีวิธีการตอบแทนพระคุณของพ่ออย่างไร สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ